วันนี้ขอบคุณคุณพี่หัววัฒน์และคุณพี่สุนันทาบุตรทุตนะครับ จากนอร์เวย์นะครับ ให้ วานให้แม่น้องอาร์มมาซื้อผักตลาดศรีเมือง เข้าโรงครัวบ้านหมอปลาอีกแล้วครับ ผักที่ซื้อไปงวดที่แล้วก็ หมดไปแล้วครับ มาซื้ออีกงวดนี้ครับ แม่น้องอาร์มเดินคล่องนะฮะ มาบ่อยฮะ เดินคล่องแล้วครับ สนุกดีฮะ เดินซื้อผัก สนุกฮะ ออกกำลังกายไปในตัวครับ กว้างมาก
ราคาเดียวกันเลยจ้ะ ทยอยเอาไป อย่าหิ้วนะ แล้ว
ฮะแบก
ต้องแบกไป
แบกเอา
แบกไปดิ ก็มาแบกไปอันนึง
<laughs> เอามา เดี๋ยวไปหิ้วนั่นอีกอ่ะ ไอ้กวางตุ้งอ่ะ ขอบคุณครับ เออเอาไปเลยดิ มันหนัก เอาไปก่อน อ๋อนู่นไปก่อนนะ เอากวางตุ้งก่อนกวางตุ้งก่อน เอาคนละ2 ถุง ไหวป่ะ
ว่าเดี๋ยวเดินทะลุนี่เลย
ฮะ
เดินทะลุนี่เลยรถจอดอยู่นู่นน่ะ
อ่า
ไม่ไหวมันหนัก
ฮะ เอา งั้นเอากระดาษมาเดี๋ยวเราแบกเอง เดี๋ยว
เอาก็เอา
เดี๋ยว รถจอดจุดไกลจัด
อ่ะนอนเลยนอนเลยนอนพัก
ผ้าคลุมเลย
น่าสนใจอยู่ไหน
โอ้ย <laughs> ชักจะล้าแล้ว <laughs> เออ ฮะ
เอาตั้งดีๆอย่าห้าขวบห้าขวบเลย
คนไหนไม่เป็นไรนี่คุมผักกวางตุ้งไว้อยู่ คุมอีกนะ ชุบน้ำมาแล้ว เอาบิดน้ำนี่ เตรียมพร้อมครับวันนี้ <laughs> ถึงวันที่แล้ว ไม่ได้เอาผ้าคลุมชุบน้ำ ผัก เหนียว เหนียวผ้าห่มหน้ารถก็มี คลุมมาเลย ไป อีกกี่รอบวะนี่ <laughs> เดินจนคล่องนะฮะ <laughs> มาบ่อยเดินจนคล่องแล้ว หลายรอบฮะหิ้วของหนักก็ต้องเอาไว้รถก่อนฮะ นี่ เดินมาไกลแล้วไป เดินมาไกลจากรถมากเลยนี่
ทางนู้น
ไปทางนู้นนะ ไปอยู่ใกล้ๆรถเนี่ย
ต้องวกไป้
โอ ย ห่างจากรถมาเป็นกิโลแล้วเนี่ย ไปทางนี้ซอยนี้ซอยนี้ วนไปวนไป วนไปที่รถอ่ะโอ้โหไม่งั้นหิ้วแย่เลย โอ้นู่น สุดลูกหูลูกตาเลย ดูดิ นู่นนะ รถจอดอยู่ทางนู้นนะโอ้โห ห่างจากรถมาโอ้โห เป็นกิโลเลย ผักแพงฮะแพงทุกอย่างเลยนะ ฮะ
หน้าแรง
ผักแพงทุกอย่างเลยฮะ
หน้าแรงเป็นแบบนี้แหละ
หน้าแล้งเป็นอย่างนี้แหละ
เออ
แพง ที่จอดรถก็หายากด้วยนะ
อ๋อ
กว่าจะจอดรถได้ฮะ โอ้ โห โอ้ อะ
เอามานอนลง
เต็มที่นะวันนี้
เอาไปข้างล่างเลย ข้างล่างทับทับทับ ทับข้าวผ้าห่ม
อ่ะ
เอาไปเลยเยี่ยม
ผมไปเลย
เออ ไปดูหัวไชเท้าเพิ่มจะ2 ถุง
ไปผ้าห่มหน้ารถไป
นะ
ผ้าห่มหน้ารถไปอีก
ในนั้นมีป่ะเนี่ยป้องมา
มีอ่ะ
นั้น
แดดจ้านะฮะ ต้องเดินอีกสัก 2-3 รอบ คุมดีๆ ไป อีกฮะ อีกสัก 2-3 รอบครับ อยู่ใกล้ร้านค้าด้วยเดี๋ยวต้องซื้อน้ำหน่อย <laughs>
บนรถดูบนรถสิ
หาซื้อใกล้ๆหน่อย หาใกล้ๆร้านใกล้ใกล้ๆรถหน่อยโอ้งั้นแย่เลย ถั่ว
สวยไปหมดแล้ว
เออสวยอยู่
มีแตงส้มแตงส้มเอาไปผัด
นู่น นี่นู่น
เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน
ถั่วแพง ถั่วฮะ
บอกให้แม่ตัวทำ
สวยอยู่ เนี่ยมาจากสวนเลยครับเนี่ยเพิ่งมาลง ได้ถั่วครับ ถั่ว จะพานั่งรถมา สวยๆเลย นะ
อันนี้
เอาเพิ่มนะ
เอาไปเพิ่ม
โอ้
นี่เอาไปที่20 โลอันนี้อย่างละ10 โล40 โล
ยิ่งเจอยิ่งสวย สวยมากเลยนะ สวยไป อยู่ใกล้รถด้วย <laughs> มาลงของใกล้ๆรถด้วย สวยอ่ะ เอาไปทับผ้าทางนู้นทับผ้านู้นผ้าปิว เดี๋ยววิ่งไปปิว ทับเลยไม่เป็นไรหัวไชเท้าไม่เป็นไร ตากแดดไม่เป็นไรทับผ้าไว้ ฮะ
นี่จะปิวนี่จะปิวไม่ได้
เอาทับข้างล่างนี่ ไม่ปิวหรอก
มีแบบไม่ปิว
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ๋อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ